สวัสดีค่ะ พบกับนกอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาล่อรากยิมโนด้วยหินภูเขาไฟกันค่ะ เราจะมาเลือกหน่อยิมโนกันก่อนนะคะ หน่อที่เราจะเลือกมาก็ควรจะเป็นหน่อที่โตสักหน่อยค่ะ ควรจะโตเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเซนครึ่งนะคะขึ้นไปนะคะ เพื่อที่โอกาสที่เขาจะเน่าเนี่ยมีน้อยลงค่ะ ถ้าหน่อเล็กไปนะคะ หน่อเนี่ยก็จะฝ่อก่อนที่รากจะงอกออกมานั่นเองค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเด็ดออกมาแบบนี้ได้เลยค่ะ สำหรับยิมโนนะคะ ก็จะมีหนามตามมือ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรระมัดระวังค่ะ ใส่ถุงมือแบบบางๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ช่วยได้เช่นกันจ้า นี่เป็นหน่อขนาดราวๆเซนครึ่งค่ะ หน่อใหญ่ๆเนี่ยเราจะเด็ดออกมา ส่วนหน่อเล็กๆนะคะ เราจะให้ต้นแม่เขาเลี้ยงไว้ก่อนค่ะ ถ้าหน่อโตขนาดนี้ก็ต้องเด็ดออกมาบ้างค่ะ เด็ดออกมาทิ้งก็เสียดายนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะขยายพันธุ์เพื่อที่จะได้ต้นใหม่ค่ะ เราจะพักหน่อไว้ในร่มแบบนี้นะคะ หนึ่งถึงสอง วัน ให้แผลที่เราเด็ดออกมาแห้งสนิทค่ะ เวลาที่ปักชำโดนน้ำนะคะ จะได้ไม่เน่าค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการล่อรากวันนี้นะคะ เราจะใช้กระถางทรงตื้นแบบนี้มีรูระบายน้ำค่ะ เพราะว่าเราจะล่อรากพร้อมๆกันทีเดียวหลายๆหน่อในกระถางนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นหินภูเขาไฟแบบล้วนๆเลยค่ะ เป็นหินภูเขาไฟเบอร์เล็กนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปให้เกือบเต็มกระถางได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็นำหน่อที่เราเด็ดเมื่อสองวันที่แล้วนะคะ วางไว้บนหินภูเขาไฟแบบนี้ได้เลยค่ะ กดลงไปนิดหน่อยพอค่ะ ไม่ต้องให้จมมากนะคะ เรียงให้ไม่ชิดกันมากค่ะ เขาจะได้ไม่เบียดกันค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือโดยส่วนตัวนกเอง นกคิดว่าการล่อรากด้วยหินภูเขาไฟ รากจะมาเร็วกว่าที่เราปลูกลงไปกับดินปลูกแคคตัสก่อนนะคะ จากนั้นเราก็รดน้ำลงไปให้ชุ่มเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สามถึงสี่ วันเราก็จะรดน้ำแบบนี้ครั้งหนึ่งค่ะ สองเดือนต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้นที่ชำไว้รากมาเยอะขนาดไหนแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็ใช้วิธีการงัดแบบนี้ได้เลยนะคะ โอ้ รากมาเยอะเลยค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยนับตั้งแต่วันที่เราชำได้สองเดือนนะคะ